สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อให้เห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก่อนนะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับยังคงน่าติดตามจากการที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนได้เลื่อนลงมาพาดผ่านที่เมียนมาภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในเวียดนามตอนบนแล้วนะครับส่วนข้างล่างก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยเติมความชื้นเข้ามาด้วยคุณผู้ชมทั่วไทยและสปปลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมนะครับท่านจะมีฝนเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยเฉพาะในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเกิดขึ้นได้ด้วยอย่างไรก็ตามครับสำหรับคลื่นลมในอันดามันและอ่าวไทยนั้นยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนักคือยังมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือก็แค่หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ เตือนคุณผู้ชมทุกภาคในไทยตอนบนและสปปลาวนะครับให้ยกกาดระวังท่านกำลังเข้ารอบจะมีอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมได้นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในช่วง สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโฟกัสในจังหวัดต่อไปนี้ก็คือภาคเหนือที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์พิษณุโลกอีสานคือที่เลยหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมเนื่องจากว่าบริเวณเหล่านี้จะอยู่ในแนวของร่องมรสุมหรือร่องฝนซึ่งท่านจะมีโอกาสเจอกับฝนตกหนักสลับเบาได้ทั้งวันนะครับส่วนตามด้านและลมมรสุมก็ต้องระวังฝนตกหนักด้วยในภาคตะวันออกได้แก่ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็คือที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ครับและเมื่อนำมารวมกับข้อมูลเตือนภัยน้ำท่วมน้ำหลากของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วง ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคมทำให้คุณผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดต่อไปนี้ครับยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเลยนะครับนั่นคือภาคเหนือที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากภาคอีสานคือเลยหนองคายบึงกาฬศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคกลางก็คือกาญจนบุรีราชบุรีและภาคตะวันออกก็คือชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับเตือนเพิ่มกับ ห้า อันตรายที่ต้องระวังในช่วงฤดูฝนก็คือ หนึ่ง โรคติดต่อจากความชื้นโดยเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ สอง ก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนนที่เปียกลื่นจากฝนตกครับและ สาม ก็คือระวังไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็ไฟฟ้ารั่วนะครับข้อ สี่ ก็คืออย่าอยู่กลางแจ้งตอนเกิดฝนตกนะครับและก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสื่อไฟฟ้าขณะเกิดฝนตกทุกชนิดนะครับและข้อ ห้า สุดท้ายก็คือต้องระวังสัตว์มีพิษที่มักอยู่ในที่รกร้างชื้นแฉะเช่นงูตะขาบแมงป่องครับและปิดท้ายครับแจ้งล่วงหน้าไว้เลยนะครับว่าฝนจะเพิ่มประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมเป็นต้นไปฝนจะลดลงนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือ สามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ